สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ กลับมาแล้วครับ เหมือนเดิมครับ ไอ้เจ้าวัวเหมือนเดิมครับ Fortune OX ครับ มาฮะ แหม 3,800ครับ ทุนนะ ตัวแพงเหมือนเดิมครับ ตัวทองนะ ทองก้อน แล้วก็เป็นเหรียญ เป็นหีบเหรียญนะ แล้วก็เป็นถุง ไปครับ เทสดูก่อนครับ 20 แล้วกัน เป็น 20 ทุนประมาณ 3,000 กว่าบาท แหมมันช่างเนิบซะเหลือเกินครับ โอ้โห อึ๊บ แหม เอ้า โอ้โห นึกว่าจะโดดให้เลยครับแม่ ว่าจะเอาอีกแล้วครับ 10 หมุนแรกโดด ไม่โดดครับ ไปต่อครับ จัดออโต้หน่อยครับรอบนี้ โอ้โห โดนตัวแพงพอดีครับ 2 ตัวได้มา400 โอเค ตัวแพงสุดนะ โอเคครับ โอ้ พอมีทุนครับ ไปเลยครับ 30 ไปเลยแล้วกันครับ ได้ตัวแพงอีกแล้วครับ กี่ตัวครับเนี่ย 1 2 3 4 5 หรือเปล่า 5 ตัว โอ้โห ตัวแพงออกบ่อยนะ ไอออกเนี่ย แต่ยังไง มันมีโดดด้วยครับ ก็ลุ้นโดดไปอีกทีครับ เบ็ด 20 ครับ เรื่อยๆครับ 4 หมุน 3 ครับ ยังแตกอยู่เรื่อยๆนะ แต่แค่ไม่โดดแค่นั้น โอเค พอได้ครับตรงนี้ เนี่ยขยับเบ็ดหน่อยครับ 40 ไปเลยแล้วกัน 20 ไม่โดดก็ต้อง 40 ครับ ไปครับ 10 หมุน ฮึบ โดดไหม โดดไหม ไม่โดดจริงๆเหรอเนี่ย โอ้โห เงียบกิ๊บ ไปครับ ฮึบ ฮึบ โอ้โห ตัวแพงเข้าอีกแล้วครับ ตัวแพงสุดครับ โอ้ ตัวแพงสุดออกง่าย ง่ายมากครับเกมนี้ ขยับไปที่ 30 แล้วกัน โอ้โหเงียบ เงียบเกิน bet 40โดดไหมโดดไหมไม่โดดโอ้โหง้างได้แค่ง้างครับ เอ้ยง้างง้างง้างอีกแล้ว <laughs> อะไรครับเนี่ย ได้แค่ง้างเหรอเฮ้ย เอ้ยไม่โดดจริงเหรอเนี่ย โอ้โห ง้างไป3รอบครับไม่โดดสักรอบครับ มาหลอกกันอย่างนี้ไม่ได้นะ ไปอีกสัก30ครับตัวแพงสุดเข้าอีกแล้วครับ มา400โอเค จะเอาให้โดดให้ได้ครับ ไปครับ ฮึบ โอ้โห ไม่โดดจริงๆเหรอเนี่ย ผ่านไป20หมุนครับ ฮึบ โดดไหมง้างไม่โดดอีกแล้วครับโอ้โหเหลือเชื่ออะไรครับเนี่ย โอ้โหเบ็ด40สู้ต่อไป จะโดดไม่โดด ไม่โดดจริงๆแฮะ โอ้โห เอาหน่อย มาอีกแล้วครับตัวแพงสุดครับ4ตัวครับรับเท่าไหร่ครับเนี่ย800โอเค โดดไม่โดดไม่เป็นไรถ้าเข้าอย่างนี้บ่อยๆก็โอเค ฮึบ โอ้โหโอ้ยคูณ10เฉยเลยครับโอ้โหประทัดเข้า โอ้โห คือโดดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องเข้าไปลุ้นคูณ10อีกทีครับอันนี้ยังไม่โดดเลยคูณ10เข้าซะแล้วครับ 1,200ครับแซงคิววิลลิมัสครับ ไปต่อครับ4หมุน โอเค10หมุนฮึบ อุ้ยอุ้ยกี่ตัวครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7โอ้โห ตัวแพงสุดเข้าอีกแล้ว แซงคิววิลลิมัสครับเท่าไหร่ครับเนี่ยเท่าไหร่ครับจบเท่าไหร่ครับ โอ้โห2,400ครับ ถือว่า work เลยครับดอกนี้ โอ้โหไม่ต้องโดดครับถ้าตัวแพงสุดเข้าอย่างนี้ไม่ต้องโดดก็ได้ครับถ้ามาเรื่อยๆนะ โอ้แล้ววันนี้เข้าอย่างบ่อยครับตัวแพงสุด มาเรื่อยๆเลยครับ ไปครับ หมดก็สู้ต่อครับ โดดไหมเนี่ย bet 40สรุป เอ้า โถโถเอ้ย loading เฉยครับ reload ครับ เด้งซะงั้น มันขัดโชคผมหรือเปล่าเนี่ยขัดโชคขัดลาภหรือเปล่าเนี่ย ไปครับ bet 40เหมือนเดิม30หมุน ฮึบ โอ้โห ไม่โดดจริงๆฮะ 5สวย โอ้โห เสียดายนะ วาย เต็มแถวเลย โอเค หีบเหรียญนะ ตัวแพงรองลงมา
666
ไม่โดดจริงๆเหรอครับเนี่ย แหม ไป40เอาหน่อย เอาหน่อยลูกพี่ โอ้โธ่ ง้างไปกี่รอบแล้วครับเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ ไม่โดดใช่ไหม ได้ ไปโดดเบ็ด80เลยแล้วกัน 30หมุนครับ ฮึบ โอเค จะโดดไม่โดด โดดไม่โดด โดดไม่โดด ไม่โดดอีกแล้วครับ โอ้โห เหลือเชื่อครับ ไม่ทำกับผมอย่างนี้ครับเนี่ย โอ้โห ไอ้รีโหลดตัวนั้นเด้งเข้ามา โอ้โห ตัวแพงสุดเข้าอีกแล้วครับ รับ800ครับ โอ้โห นี่เข้าบ่อยมากครับ ตัวแพงสุด ถือว่า work ครับ โอ้โห 30หมุน เงียบกิ๊บ โดดไม่โดด เอ้า ไม่โดดอีก เออ ดี เอาเข้าไปครับ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เป็นไปได้ครับ ง้างประมาณ 7-8 รอบครับ ไม่โดดสักรอบครับ โอ้โห เหลือเชื่อครับ ไปต่อครับ ไม่หยุดแค่นี้แน่นอนครับ ฮึบ โอ้โห ไม่มาจริงๆ ได้ถุงมาหน่อยนึง ไหนลองหมุนเองมาสิ <laughs> เผื่ออะไรจะดีขึ้นครับ ฮึบ ฮึบ แหม 30หมุนครับ ไป โดดไหม โดดไหม ฮึบ วายเข้า โอเค ดอกนี้สวยอยู่ครับ ได้ซองอ่างเปามา2ซองนะ หีบมาอีก2หีบครับ
666
หีบเหรียญนะ
太秀了
แต่ต้องโดดหน่อยครับ แหม ไม่โดดเลย มันก็จะกระไรอยู่ครับ ยังไงอยู่ครับ มันมาแล้วครับ โอ้โห บ่นไม่ได้ครับ บ่นไม่ได้ โอ้ย หน้านี้ยังไงครับเนี่ย โอ้ย เข้ามาโดดทั้งทีมันต้องคุณภาพหน่อยนะ คูณ10ให้หน่อยได้ไหม โอ้โห เสียดายครับ ไม่คูณ10ครับ โอ้โห มันไม่เต็มนะ ขาดไปตัวหนึ่งครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่ามันเป็นตัวแพงรองลงมาครับ โอเคครับ เมกาวินครับ 3,600 ได้อยู่ครับ ดอกนี้ แซงคิววิลิมัสครับ ถือว่ายังเป็นทุนที่เราสู้กับมันต่อครับ
666
ไปครับ ยังไม่หยุดแค่นี้แน่นอนครับ แหม เล่นง้างซะนานครับ กว่าจะโดดครับ เบ็ด80นะ กำลังดีครับ ไปต่อครับ กำลังมาครับ ฮึบ ขอโดดอีกสักทีครับ
666
ฮึบ โอ้โหเงียบจริง
太秀了
โดดไหมครับง้างแล้วครับง้างมาอีกแล้วครับโอ้โห โดดทีโดดสองรอบติดนะ ทำไมกระตุกอย่างนั้นล่ะ โธ่ หีบเถอะ พ่อ โอ้โหไม่มานะคูณ10เรา ประทัดเลย ไม่มานะ จะออกหน้าโอ้โหหน้านี้ไม่ชอบเลยครับ นั่นแหละฮะว่าแล้วโอ้โห แล้วว่ายมันมาเข้าข้างบนครับประทัด โอ้โถเข้าทีได้100กว่าบาทครับโอ้โหเซ็งเลยดอกนี้ กว่าจะโดดครับโดดทั้งทีไม่มีคุณภาพเลยครับ
宁静百倍，太秀了
ยังไงดีครับเนี่ย ต้องไปต่อครับ ถือว่ามันยัง ให้โดดเราอยู่นะเบ็ด80โอเคไป กำไรเริ่มถดถอยครับแม่
太秀了
โอ้โห ค่อนข้างเงียบครับ รอบหลังนี้ หลังจากโดดไปแล้วครับโดดเข้าไปโดดทั้งทีครับไม่มีคุณภาพเอาซะเลยครับได้ไป100กว่าบาท
太秀了
โอเคยังไงดีเรา มันต้องตัวพลิกเกมแล้วครับแม่ ไปครับ เบ็ด120ไปเลยแล้วกันมันขึ้นหลังเสือแล้วครับ กลับตัวก็ไม่ได้ครับ ให้เดินต่อไปก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าครับ มันต้องตัวพลิกเกมครับส่งมิดฟิลด์ลงมาครับเบ็ด120
太秀了
แล้วตัวโอ้โห เข้าตัวแพงสุดอีกแล้วโอเค 2,400ครับ ไปครับคือสู้ครับยังอยู่ครับเรายังอยู่ครับ เรายังอยู่ครับ ยังไม่ไปไหนครับแหม ไปฮึบ120นะ โอ้โหทำไมมานี่ก็หน้าชากันเลยครับ ฮึบ โอ้โหค่อนข้างเงียบนะครับ ไปอีก30หมุนครับ มาครับ ดูทางซ้ายนะครับแหม300โอ้โห เหลือ300สุดท้ายครับโอ้โหตัวแพงเข้าครับ ตัวแพงสุดครับก็ช่วยชีวิตไว้ครับโอ้โหโกงตายชัดๆดอกนี้1 2 3 4ตัวนะ ยังมีอยู่2,000กว่าบาท
太秀了
โอ้โห มาอีกแล้วครับโอ้โหดอกนี้เต็มๆครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้โห เข้าเยอะอยู่นะมองไม่ทันครับแต่มันไปแล้วครับ4,000กว่าบาทแล้วฮะ โอ้โหจากตอนแรกเหลือ300นะ โอ้โห 7,200ครับ โอเคครับ โอ้โห 1 2 3 4 5 ตัวครับ ตัวแพงสุดครับ วายมาอีก2ตัวครับ โอ้โห เบ็ดเสร็จรวมแล้ว 9,000 ครับ โอ้โห จะไปต่อดีไหมเนี่ยครับ โอ้ย ผมว่าไม่ดีกว่านะ คือโดดทั้งทีมันไม่มีคุณภาพครับ เราไม่ต้องรอโดดก็ได้ฮะ ถ้าตัวแพงสุดเข้าอย่างนี้ก็โอเคครับ ยังไงมันก็กำไรอยู่แล้วฮะ เรามา 3,000 แค่นั้นครับ โอเคครับ เราต้องแยกย้ายกันเท่านี้ฮะ ใครรับชมรับฟังก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ วันหลังผมจะมาสู้กับมันใหม่ครับ ไอ้ Fortune OX เนี่ย ลาไปก่อนครับ Thank you very much ครับผม